ครอบครัวนี้ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน จะผูกเชือกไว้กับตัวอย่างแน่นหนา เพราะโลกภายนอกถูกทำลาย ในป่ามีแต่สัตว์ประหลาดที่ล่อลวงใจคน ถ้าเชือกร่วงหลุดจากตัว พวกเขาจะพบเจอแต่ชะตากรรมที่ตาย เช้านี้ ครอบครัวสามคนผูกเชือกไว้แน่นหนากับตัว อีกด้านเชือกเชื่อมกับบ้าน เล่าลือว่าบ้านของพวกเขาคือที่เดียวที่สามารถต้านทานปีศาจได้ ต่อมาสามคนกับสุนัขเริ่มออกเดินทางหาอาหาร ฤดูหนาวกำลังจะมาถึง ตอนนี้อาหารหายาก แม้กระทั่งกบก็ยังถือว่าเป็นอาหารอร่อยที่หายาก โนแลนพยายามปีนขึ้นต้นไม้ แต่ไข่ในรังนกนั้นโดนงูเอาไปก่อนหน้าแล้ว ในขณะนั้นเอง ในพุ่มไม้ไม่ไกลมีไข่นกสีฟ้าตกอยู่ โนแลนกำลังจะไปเก็บไข่ ก็พบว่าความยาวของเชือกถึงขีดสุดแล้ว มองโปรตีนที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม โนแลนไม่ลังเลเลย กำลังจะปลดเชือก ทันใดนั้นพี่ชายแซมก็ปรากฏตัวขึ้น นั่นทำให้เขาหยุด แต่โนแลนที่ดื้อดึงดูเหมือนจะไม่พอใจ ทันใดนั้น แม่รักฉันมากกว่า อะไร คุณพูดว่าอะไร ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย